อยู่ในช่วง ฤดูที่มัน ออกผล นะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ ผลของต้นคนทานะครับ ซึ่งเป็นไม้ลักษณะที่ใกล้เคียงกันกับ ธนาคานะครับ ผล ออก ในช่วงนี้นะครับ ลักษณะของผลก็จะเป็น <coughs> ออกตาม กิ่งอย่างนี้นะครับ เป็นกลุ่มๆ ส่วนมากนั้นจะมี ประมาณสักสอง สองลูกขึ้นไปนะครับ ผล สองถึง ประมาณสี่ สี่ลูกนะครับ ผลก็จะมีความมนนะครับ แต่ ไม่ค่อยกลมนะครับ ด้านหน้าดูมนด้าน โคน ต้นนี่ก็จะ ลักษณะ เป็นแบนราบลงมานะครับ เป็นไม้ทรง พุ่ม เลื้อยนะครับ มีหนาม จุดเด่นก็จะ เกี่ยวกับพวก ยาสมุนไพรนะครับ ไม้ชนิดนี้ ก็พบเจอได้ ตามป่าทั่วๆไปนะครับ